ปลาทองท่องนิยาย บทที่ ยี่สิบสาม หลิวเจ้ตื่นแต่เช้า ดวงตาปลายมองที่ผนังยังเผลอตัว ครั้นเห็นแต่ความว่างเปล่า ก็อดยิ้มไม่ได้ ภาพนั้นถูกส่งไปที่ตำหนักองค์ชายสี่ได้หลายวันแล้ว ชายหนุ่มฉุกคิดขึ้นมาได้อย่างปุบปับ วันที่จือหลีแต่งงาน จือหลีพูดกับเขาว่า จงอย่าจำดวงตาผิดคู่ คืนนั้นหน่วยพีทัพมารายงานว่าจือหลีไปที่ท้ายคฤหาสน์มหาเสนาบดีหลีกลางดึก หรือว่าหลิวเจ้เริ่มใช้ความคิดตรึกตรอง อึดใจต่อมาชายหนุ่มจับพู่กัน เขียนจดหมายขึ้นหนึ่งฉบับ ดึงช่องลับบนชั้นวางหนังสือออก วางจดหมายลงข้างใน แล้วถอนเส้นผมออกมาหนึ่งเส้น สอดเข้าไปในรอยร่องของช่องลับอย่างเบามือ หลังจากพินิจดูอย่างละเอียดหลายรอบ จึงค่อยยิ้มออกมาอย่างพอใจ ซือซือเข้ามาปฏิบัติเจ้านายหนุ่มสวมเสื้อ หลิวเจ้มองนางแล้วหัวเราะเบาๆ อยู่ๆก็พบว่าซือซือโตเป็นสาวแล้วเช่นกัน มีผู้ที่ต้องใจแล้วหรือยัง เหยี่ยจะเป็นผู้จัดการให้ ซือซือหน้าแดงเรื่อ สองมือไม่หยุดทำงาน ก้มหน้าลงกล่าวอย่างควยเขิน เหยี่ยชอบกระเซาเล่นอยู่เรื่อยเทียว ซือซือจะอยู่ที่เรือนสวนวาตะ ไปช่วยชีวิตเจ้าค่ะ หลิวเจ้กระเซายิ้มยิ้ม ไม่ปฏิเสธ แสดงว่ามีแล้วกระมัง คือใครหรือ ซือซือหน้าแดงก่ำ จัดแต่งตัวเสื้อให้ชายหนุ่ม เสร็จสิ้นก็ไม่เอ่ยอะไรอีก หันหลังวิ่งออกไป หลิวเจ้มองดูเงาหลังของนางอย่างครุ่นคิด เอ่ยขึ้นยิ้มยิ้มในจังหวะที่นาง วิ่งออกพ้นประตู ไปบอกให้พวกเขาเตรียมม้าสองตัว วันนี้เฮียจะออกไปเดินเล่นกับว่าที่ซื่อจือเฟยสักหน่อย เฉิงซื่อเย่กำหนดฤกษ์แต่งงานกับชิงเฟย เป็นวันที่ห้าค่ำเดือนแปด ดังนั้นหลังจากงานอภิเษกสมรสขององค์ชายสี่ภายในคฤหาสน์มหาเสนาบดี ตั้งแต่เจ้านายไปจนถึงเผ่าทาสจึงต่างยุ่งมือเป็นระวิง ยามกลางวันบรรดาฟูเหลิน ซึ่งนำโดยฟูเหลินใหญ่ รวมถึงชิงเฟยและชิงหลัว ต่างรวมตัวกันอยู่ในศาลาพักร้อน กลางสวนดอกไม้ เร่งมือทำงานปักสารพัดอย่างตลอดทั้งวัน สิ่งเดียวที่อาหลัวเรียนได้ไม่เชี่ยวชาญก็คือวิชาปักลวดลาย ซึ่งใช่ว่านางทำไม่เป็นดอก เพียงแต่ปักให้ออกมาลวดลายประณีตงดงาม เลิศหรูอลังการไม่เป็นก็เท่านั้น ครั้นมานั่งด้วยกันกับทุกคน จึงเป็นได้แค่ลูกมือช่วยเย็บกระดุมผ้าอะไรเท่านั้น เป็นสตรียุคนี้ช่างน่าเบื่อเหลือเกิน ไม่มีสิ่งใดบันเทิงใจเลย แค่ปักผ้าสักผืน เวลาก็ผ่านไปแล้ว ขณะที่อาหลัวถูกจับตาให้ได้แต่นั่งปักผ้าจนรู้สึกเบื่อหน่ายสุดขีดและกำลังนึกร้อนใจว่าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปนางจะเตรียมตัวหนีทันเวลาได้อย่างไรสาวใช้ก็เข้ามารายงานว่าซื่อจือแห่งวังอานชิงหวังมาขอพบเนื่องจากมหาเสนาบดีลีไปประชุมราชการที่วังหลวงฟูเหลินใหญ่จึงเป็นผู้ตัดสินใจว่า อาหลัวอยู่ร่วมกับซื่อจือให้ดีๆล่ะจงจำคำที่เตี่ยของเจ้าพูดเอาไว้ให้มั่น อาหลัวชำเลืองมองฟูเหลินเจ็ดแล้วยิ้มล่าโยนงานปักผ้าในมือทิ้งวิ่งจีดังเหินบินออกไปจากสวนดอกไม้อันแสนจะอึดอัดเด็กสาวคิดในใจหากออกจากคฤหาสน์ปุ๊บก็สลัดหลิวเจ้ทิ้งไปพับไม่เท่ากับมีเวลาสำหรับไปจัดเตรียมการมากขึ้นหรอกหรือนางตัดสินใจว่าจะเชิญหลิวเจ้มาที่คฤหาสน์บ่อยๆหากมีโทรศัพท์มือถือก็ดีสิแค่ส่งข้อความไปให้ส่งปุ๊บมาปั๊บต่อให้ไม่เพื่ออะไรอื่นอยู่กับหลิวเจ้ก็สบายใจยิ่งกว่าอยู่กับบรรดาภรรยาทั้งหลวงและน้อยของมหาเสนาบดีลีอีกโขแล้วด้วยเหตุนี้ตอนที่หลิวเจ้ได้เห็นอาหลัวสองแก้มของเด็กสาวจึงซับสีกุหลาบละเลื่อด้วยความตื่นเต้นดีใจชายหนุ่มอดหัวเราะไม่ได้ ช่างประหลาดเสียจริง คุณหนูสามเห็นหน้าข้าแล้วดีอกดีใจปานนี้ตั้งแต่เมื่อไรกัน อาหลัวมีเรื่องต้องออกไปทำที่นอกคฤหาสน์มากมายได้ยินชายหนุ่มพูดดังนี้ก็ไม่มีท่าทีโกรธเคืองยิ้มกว้างเต็มที่ย้อนถามว่า เป็นไรต้องให้ข้าทำหน้าบึ้งตึงไม่สนใจท่านหรือท่านจึงจะดีใจ หลิวเจ้ยิ้มละไมในเมื่ออารมณ์ดีอย่างนั้นออกไปนอกคฤหาสน์กับข้าเป็นอย่างไร ท่านคิดจะทำอะไรหรือ ขี่ม้าอาหลัวใช้ความคิดอย่างรวดเร็ว ข้ายังไม่เคยไปฝั่งโน้นของแม่น้ำตูหนิงมาก่อนที่นั่นเป็นอย่างไรหรือวันนี้ไปดูกันได้หรือไม่หลิวเจ้อมยิ้มรับปากครั้นออกจากคฤหาสน์แล้วผู้ติดตามก็จูงม้ามาให้ชายหนุ่มสั่งว่า วันนี้ข้าจะข้ามแม่น้ำไปเดินเล่นกับคุณหนูสามพวกเจ้ามิต้องตามไปแล้ว คนทั้งคู่ขี่ม้าออกจากประตูเมืองทิศใต้เพียงครู่เดียวก็มาถึงริมแม่น้ำตูหนิงอาหลัวมองเห็นสะพานลอยทำจากเรือไม้เรียงติดกันหนึ่งสะพานลอยทอดขวางอยู่บนแม่น้ำก็ออกจะลังเล ขี่ม้าข้ามสะพานลอยได้ด้วยหรือหลิวเจ้ใช้ความเคลื่อนไหวแทนคำอธิบายเพียงสะบัดแส้มาก็พุ่งทะยานขึ้นไปบนสะพานส่วนอาหลัวบังคับม้าเดินไปข้างหน้าอย่างช่ำช้านางพินิจดูสะพานลอยนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนข้างใต้เป็นเรือขนาดเล็กยาวประมาณสิบเมตรใช้โซ่เหล็กร้อยเข้าด้วยกันด้านบนปูไม้กระดานระหว่างโซ่เหล็กของทุกช่วงจะมีแม่กุญแจคล้องเชื่อมไว้สามารถปลดออกได้ทุกเมื่อหลังจากปลดแม่กุญแจออกแล้วเรือเล็กลอยโซ่เหล็กหลายลำก็เชื่อมติดกันเป็นเรือสี่เหลี่ยมสามารถพายออกไปได้สะดวกต่อการปล่อยให้น้ำไหลผ่านไป เมื่อน้ำขึ้นในฤดูน้ำหลากสะพานลอยทั้งสะพานยาวประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กว่าเมตรอาหลัวดูอยู่ครู่หนึ่งก็เร่งม้าขึ้นข้ามสะพานขึ้นฝั่งไปถามว่า ถ้าสะพานพังมีเท่ากับว่าทางขาดดอกหรือหลิวเจ้ยิ้มพลางตอบว่าที่ด้านนอกประตูเมืองทิศใต้สร้างอู่ต่อเรือเอาไว้สองอู่ฝึกทหารเฝ้าประจำการอยู่ ต่อให้สะพานพังทั้งสะพานภายในเวลาสองชั่วยามก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่จนเสร็จได้สะดวกมากเทียวละแต่หากบังเอิญมีข้าศึกบุกมาที่นี่ก็จะกลายเป็นปราการธรรมชาติสกัดขวางข้าศึกอาหลัวสังเกตดูสภาพภูมิประเทศบริเวณประตูเมืองทิศใต้อย่างละเอียดละออยิ่งขณะที่ขี่ม้าห่อตะบึงไปข้างหน้าตามหลังหลิวเจ้อย่างไม่กระตกกระตากควบมาวิ่งไปได้ครู่หนึ่งจิตใจของนางก็ค่อยๆปลอดโปร่งผืนฟ้าแผ่นดินกว้างใหญ่ออกปานนี้เอาแต่เก็บตัวอยู่ในเมืองช่างอึดอัดสิ้นดีแม้จะเป็นกลางฤดูร้อนแล้วก็ตามลมที่พัดเข้าหายามมาวิ่งตะบึงกลับให้รู้สึกเย็นสบายเป็นที่สุดหลิวเจ้รังม้าหยุดลงจากหลังม้ากล่าวยิ้มๆกับอาหลัว ที่นี่เงียบสงบทิวทัศน์งดงามลงมานั่งสักครู่เถิดให้ม้าไปกินน้ำที่ลำธารใต้ร่มไม้เย็นสบายมากเทียว อาหลัวมองหน้าชายหนุ่มโดยไม่ขยับตัวพูดเนิบๆว่าที่นี่ทิวทัศน์งดงามมากจริงๆและเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพร่ำพลอดบอกรักกันอีกด้วยเพียงแต่ซื่อจือข้าไม่คิดจะแต่งงานกับท่านต้องขอบคุณท่านที่พาข้าออกมาและขอบคุณม้าของท่านด้วย ให้ข้ายืมขี่กลับไปนะท่านค่อยๆพักผ่อนชมทิวทัศน์ไปคนเดียวเถิด หลิวเจ้พูดกลั้วหัวเราะ หากเจ้าแสดงท่าทีว่าเตรียมตัวแต่งงานกับข้าอย่างว่าง่าย ข้าสิกลับจะแปลกใจ มิเป็นไรยังมีเวลาอีกหนึ่งปีกว่าข้ามีความอดทนอยู่แล้วว่าที่ซื่อจือเฟยของข้า อาหลัวหัวเราะลงแส้ม้าทำท่าจะจากไปเพิ่งจะหันหัวม้ากลับพลันรู้สึกว่าข้างหลังหนักขึ้นกระทันหันหลิวเจ้ได้กระโดดขึ้นมาบนหลังม้าร่างหนาแนบชิดกับร่างของนางกระซิบที่ริมหูว่า ใช้เสร็จก็จะโยนทิ้ง เจ้านี่ช่างตรงไปตรงมาเสียจริงสลัดข้าทิ้งแล้วคิดจะไปที่ใดหรือ อาหลัวเลือดขึ้นหน้าทันทีกระทุ้งข้อศอกใส่ด้านหลังหลิวเจ้สกัดไว้อย่างเบามือพร้อมกับตวัดแขนโอบกอดร่างบางแนบชิด หัวเราะหึ่ๆกล่าวว่า หากยังไม่เชื่อฟังอีกข้าจะจี้จุดเจ้าอยากจะลิ้มลองความรู้สึกพูดไม่ได้ขยับไม่ได้อีกครั้งอย่างนั้นหรือ อาหลัวหยุดดิ้นทันทีถากถางว่า แต่งกับคนที่ไม่อยากแต่งงานกับท่าน แบบนี้มีความหมายหรือไร หลิวเจ้หัวเราะน่าระรื่น ยอมต้องมีความหมายแน่ แต่งกับคนที่ว่านอนสอนง่าย สงบเสงี่ยมเป็นผ้าพับไว้สิ ข้ากลับรู้สึกน่าเบื่อ คนทั้งสองอยู่ชิดกันมาก สถานการณ์กำกวมยิ่ง หลิวเจ้แทบจะมึนเมา อยู่ท่ามกลางกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่รวยรินมาจากร่างบาง เห็นว่ากอดอาหลัวไว้เช่นนี้ ให้ความรู้สึกไม่เลวอย่างมาก ลมหายใจอุ่นจัด ลินลดต้นคอเด็กสาว อาหลัวตวัดลั่นอย่างเหลืออด อากาศร้อนๆ มาทอดขนมเปี๊ยะ ท่านป่วยหรือไร ปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้ หลิวเจ้หัวเราะเบาๆ ไม่เห็นรู้สึก สบายดีออก อาหลัวกรอกตา คิดวูบหนึ่งแล้วพูดว่า ท่านใช้เล่ห์เหลี่ยมเอาชัย กาลงจากม้าไปประลองกับข้าไหมเล่า อย่าลืมเสียว่าตอนอยู่ในป่าท้อ ข้าสั่งสอนโจรละข้ายังไง ถึงจะกล่าวจบ ตัวพันเบาวูบ เหลียวเจ้ได้อบนาง กระโดดลงถึงพื้น ดวงหน้าคมสันทอประกายองอาจอย่างแจ่มชัด ดวงตาทั้งคู่พร่างพราวด้วยแววหัวเราะ เลิกคิ้วกล่าวว่า ถ้าเจ้าไม่พูดขึ้นมา ข้าก็เกือบลืมแล้วเทียวว่า เจ้ามีวิชาหมัดเท้าประหลาดพิกลอยู่ด้วย ไปเรียนมาจากที่ใดกัน อาหลัวเชิดคางสูง เลิกคิ้วเช่นกัน ซื่อฝูของข้านะหรือ บอกไปท่านก็ไม่รู้จักดอก แต่ว่าข้าไม่เป็นวิชาตัวเบา วิชาจี้จุดก็ไม่เป็นเช่นกัน หากท่านจะใช้วิชาเหล่านี้ ก็ไม่ต้องประลองแล้ว เพราะต่อให้ท่านชนะ ข้าก็ไม่ยอมรับนับถืออยู่ดี หลิวเจ้มองเด็กสาวยังรู้ทัน พางคิดในใจ ขืนไม่กำราบยาโถผู้นี้ไว้ ต่อไปหากแต่งเข้าวังแล้ว นางไม่ขึ้นมาขี่คอเราหรอกหรือ จึงรับปากอย่างรวบรัด ตกลง ข้าจะประลองหมัดเท้ากับเจ้าเท่านั้น จะไม่ใช้วิชาตัวเบา และวิชาจี้จุด หากเจ้าแพ้ ก็จงรอแต่งงานกับข้าแต่โดยดี อาหลัวแอบหัวเราะเจ้าเล่ห์ในใจ ขณะที่ทำเป็นถามอย่างลังเล มันก็ดีอยู่ดอก แต่ถ้าทำให้ท่านบาดเจ็บขึ้นมาเล่า จะทำอย่างไร หลิวเจ้มองนางอย่างดูหมิ่น ต่อให้ข้ายืนอยู่ตรงนี้โดยไม่ลงมือ เจ้าฉกใส่ข้าสักสิบหมัดแปดหมัด ก็ไม่ทำให้ข้าเจ็บดอก แค่ทำให้เจ็บๆคันๆก็เท่านั้น อย่างนั้นถือ งั้นครั้งก่อน ข้าแค่กระแทกใส่ท่านไปหนึ่งที ตามด้วยสับสันมือใส่ไปสองที ไฉนท่านจึงนอนแผ่หลาเป็นสุกรอาสันเสียแล้วเล่า ไม่เอ่ยถึงยังพอทำเนา พอเอ่ยถึงปุ๊บ หลิวเจ้ก็ของขึ้นทันที นั่นนะข้าไม่ทันระวังตัว ถูกเจ้ากระแทกใส่เสียแทบจะไร้ทายาท เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีก วันนี้มาเริ่มต้นกันใหม่ ดูสิว่าเสี่ยวเยียจะสั่งสอนเจ้าอย่างไร อาหลัวพูดอย่างกลัวๆ ร้ายแรงป่านนั้นเทียว ข้าไม่กล้าแล้วล่ะ ขืนทำแบบนั้นอีกหน วังอานชิงหวาง สะบั้นทายาทขึ้นมา ชีวิตน้อยๆของข้าคงยากจะรักษาเอาไว้แน่แท้ หลิวเจ้กัดฟันพูดว่า เจ้านึกว่าเจ้ายังมีโอกาสอีกหรือไร ครั้งก่อนเห็นว่าเจ้าเป็นกูเหนียงน้อย ถึงได้ประมาทหลงกลเข้าให้ ส่วนครั้งนี้นะหรือ ฮึ อย่าดีกว่าเรามาสู้กันด้วยบุญเป็นอย่างไร ท่านจงมายืนในวงกลมนี้ หากท่านโดนข้าใช้วิธีต่อยหรือผลักหรือเตะออกจากวงกลมนี้ถือว่าท่านแพ้แน่นอนว่าตัวท่านเดินออกจากวงกลมเองก็ถือว่าแพ้เช่นกันเป็นอย่างไร ตกลง ท่านจะเล่นโกงหรือไม่ ข้าหลิวเจ้พูดจริงทำจริงไม่มีทางโกงเด็ดขาดอย่างนั้นก็ตกลงหากแพ้แล้วห้ามมาทำให้ข้าลำบากใจละ วาจาเป็นสัจจะหลิวเจ้อมยิ้มเดินเข้าไปในวงกลมแล้วกล่าวอย่างเกียจค้าน ต่อให้เซียวเยียยืนอยู่ตรงนี้โดยไม่ขยับเจ้าก็ผลักไม่ขยื่น ถอยไม่ขยับเตะไม่กระเด็นอยู่ดี อาหลัวเดินตามเส้นรอบวงกลมๆไปสองสามก้าวก็ยิ้มกว้างขวางพูดว่า อย่างนั้นท่านจงยืนรออยู่ตรงนี้ไปเถิดตัวข้ากูเหนียงจะไปละจำไว้ด้วยนะหากท่านออกจากวงกลมก็ถือว่าแพ้แพ้แล้วห้ามมาทำให้ข้าลำบากใจละบายบายซื่อจือ หลิวเจ้ได้ฟังก็เดือดดาลจนติดอ่างจะจะเจ้าอย่าจึงคดโกงอย่างนี้ได้ อาหลัวปีนขึ้นหลังม้าแล้วควบเดินตามเส้นรอบวงกลมอีกสองสามก้าวพูดครัวหัวเราะแบบนี้เรียกว่าข้าโกงหรือดูเหมือนจะใช่นิดๆกระมังแต่ว่าเมื่อกี้ข้าไม่ได้พูดสักหน่อยว่าข้าจะไม่โกงท่านต่างหากที่พูด กล่าวถึงตรงนี้นางก็ปั้นหน้าเคร่งพูดโดยเลียนแบบน้ำเสียงของหลิวเจ้เมื่อครู่นี้ว่า ข้าหลิวเจ้พูดจริงทำจริงไม่มีทางโกงเด็ดขาด จบคำก็หัวเราะเสียงใส ลงแส้มาห่อจากไป หลิวเจ้ยืนอยู่ในวงกลมไม่ทราบว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีตามองเงาหลังของอาหลัวที่หัวเราะก้องขี่ม้าจากไปไกลแล้วอดไม่ได้ต้องคลี่ยิ้มตามไปด้วยอารมณ์เบิกบานขึ้นมาชายหนุ่มก้าวเนิบช้าออกจากวงกลมมองดูเวลาอาหลัวจากไปได้จังหวะพอดีพอถ้ายังไม่ไปอีกเขาก็จะพานางกลับเข้าเมืองแล้วเช่นกันหลิวเจ้เร่งควบม้ากลับวังอย่างรวดเร็วเมื่อกลับถึงวังชายหนุ่มไม่ได้เดินทางเข้าหน้าประตูแต่แอบกระโดดเข้าวังจากทางด้านหลังแล้วหลบเลี่ยงสายตาของหน่วยยามลับแห่งวังหน่วยคลำอย่างคล่องแคล่วเชี่ยวชาญลอบเร้นกายกลับเข้าสู่เรือนสนวาแต่อย่างเงียบกริบจากนั้นเดินไปดูที่ช่องลับของชั้นวางหนังสือเส้นผมยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมเพียงแต่โผล่ออกมามากกว่าตอนที่เขาออกไปจากเรือนเล็กน้อยหลิวเจ้คลี่ยิ้มดึงช่องลับออกมาดูจดหมายยังอยู่ที่เดิม มือเท้าไวเอาเรื่องโดยแท้หลิวอิงเข้ามาในห้องอย่างไร้ซุ้มเสียงในจังหวะนี้คุกเข่าลงกับพื้น จูซ่าง หลิวเจ้มองดูลูกน้องคนสนิทอย่างเย็นชา หลิวอิง เจ้าติดตามข้ามานานเท่าใด ตอบจูซ่าง ตอนสู้เซี่ยอายุหกขวบเป็นกำพร้าไร้ที่พึ่งเฮียเป็นผู้พาซูเซี่ยกลับมาที่วังจนบัดนี้เป็นเวลาสิบสี่ปีแล้วขอรับ ครั้งก่อนภาพนั้นข้าสั่งว่าอย่างไร ทำลายภาพเดิมนำภาพใหม่ไปเข้ากรอบเหมือนกันแล้วส่งไปที่ตำหนักองค์ชายสี่ขอรับ หลิวอิงกล่าวตอบอย่างคล่องแคล่วยิ่งแต่เหงื่อเหยียบเย็นกลับไหลหยดลงมา สู่เซี่ยสมควรตายขณะที่กำลังเผาทำลายซือซือกูเหนียงได้เข้ามาบอกว่าขอให้นางได้ดูหวางเฟยผู้งดงามขององค์ชายสี่สักครั้งเถิด สู่เซี่ยใจอ่อนไปชั่ววูบจึงส่งให้นาง บอกว่าดูเสร็จแล้วจะเผาทิ้งนางจ้องภาพเขม็งไม่วางตาแล้วถึงกับน้ำตาร่วงผูพูดว่า งามล้ำเป็นเอกถึงเพียงนี้ไม่น่าเล่าเราเยียจึงเฝ้ามองอยู่ทุกวี่วัน นางหลงรักเยียจนหมดใจร้องไห้ไม่เป็นเสียงสู่เซี่ยหันหลังให้ไม่อาจทนดูครึ่งเคอต่อมาเมื่อเสียงร้องไห้หยุดแล้วจึงค่อยหันกายกลับไปนางถือภาพไว้ต้องการจะเผาด้วยตนเอง สู่เซี่ยยืนเฝ้าดูนางเผาภาพทิ้งอยู่ตลอดขอรับ หลังจากนั้นเล่า สู่เซี่ยเข้ากรอบภาพใหม่แล้วมอบให้พ่อบ้านหลินสั่งให้คนนำไปส่งที่ตำหนักองค์ชายสี่ขอรับ หลิวเจ้เค้นเสียงเหอะ ลูกน้องข้า เปลี่ยนเป็นใจอ่อนปานนี้ตั้งแต่เมื่อใด หลิวอิงก้มลงโขกศีรษะ จูสร้างปวดลงทัน หลิวเจ้นิ่งเงียบไปอึดใจใหญ่หลิวอิงรู้สึกเพียงกลิ่นอายอันแหลมคมได้แผ่ออกมาจากร่างของผู้เป็นนายเจ้านายของเขาคนนี้ดูเผินๆเหมือนไม่ได้แตกต่างกับบุตรหลานผู้ดีมีสกุลทั่วๆไปแต่หลิวอิงโตมาด้วยกันกับหลิวเจ้จนบัดนี้กลับยังคงมองผู้เป็นนายไม่ทะลุอยู่นั่นเองการนั้นเวลานี้เขากลับทราบดีว่าหลิวเจ้กำลังโกรธจัดตลอดทั้งร่างของหลิวอิงหนักอึ้งประหนึ่งถูกกดทับด้วยขุนเขาไอหนาวเหน็บถมทะลักเข้าใส่ดังน้ำป่าอัดกระแทกจนเขาหายใจไม่ออกเย็นเฉียบจนเขาหนาวเหน็บถึงกระดูกไอสังหารกวัดรัดร่างเขาไว้ดังอสรพิษหลิวเจ้หลับตาลงรั้งพลังกลับ จงไปรับโทษด้วยตนเองยี่สิบแซ่ จงจับตาดูซือซือกับคนในวังอย่าให้คลาดสายตา เรือนสนวาตะ กลายเป็นสวนดอกไม้ไปตั้งแต่เมื่อใด ปล่อยให้คนเข้าออกอย่างอิสระ หลิวอิงที่ร่างกายเพิ่งจะผ่อนคลายหายเกร็งก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง สู่เซี่ยสมควรตายหน่วยคำทั้งหน่วยรับทันสิบแช่สู่เซี่ยเพิ่มอีกสิบแช่ หลิวอิงโขกศีรษะหนักๆแล้วหันกายจากไป รอเดี๋ยวเจ้านี่รักษาแผลจากแส้ได้ดีที่สุด หลิวอิงรับวัตถุที่ผู้เป็นนายโยนมาให้ดวงตาทอประกายตื้นตัน ขอบพระคุณจูซ่างที่กรุณาขอรับ ช่างเถิดทหารที่บาดเจ็บจะยืนยามให้ดีได้อย่างไร ดูเหมือนว่าหลิวเจ้จะเสพติดการไปหาอาหลัวเสียแล้วเพียงไม่ถึงสองวันก็เตร่ไปที่คฤหาสน์มหาเสนาบดีฝ่ายขวานัดอาหลัวออกไปขี่ม้าด้วยกันอีกครั้งอาหลัวแอบคิดในใจ ไฉนคนผู้นี้จึงเหมือนกับสะเก็ดเงินที่กำจัดไม่ไปสักทีนะ วันนี้จะสลัดเขาทิ้งได้อย่างไรดี หลิวเจ้พาอาหลัวออกจากประตูเมืองทิศตะวันออก ขี่ม้าวิ่งผ่านทุ่งหญ้า มุ่งสู่เขาอี้ซุย อาหลัวจำได้ว่าเคหะตากอากาศของฮู่ก่อกงจู่ก็อยู่ทางทิศนี้ ครั้นผ่านพ้นทุ่งหญ้า ทิวเขาก็ค่อยๆทอดตัวสูงต่ำ เมื่อควบม้าผ่านทิวเขา ดูประดุจหญิงสาวนางหนึ่งกำลังนอนหลับสนิท ระบายลมหายใจอย่างอ่อนโยน อยู่บนพื้นแผ่นดินกว้าง พอมาวิ่งไปได้พักหนึ่ง อาหลัวก็อ้าปากหาวพูดว่า แดดแรงแล้ว ข้าง่วงนอนแล้ว ไม่อยู่เป็นเพื่อนท่านละ ข้าจะกลับบ้าน หลิวเจ้หันหน้ามามองนาง เจ้าจะกลับบ้าน หรือว่าจะไปเดินเที่ยวเล่นตลาดตามลำพัง อาหลัวสะดุ้งสุดตัว แทบจะพลัดตกจากหลังม้า นางเมินหน้าหนีไปอีกทาง พูดเสียงเกรี้ยว ไฉนท่านจึงไร้ยางอายเช่นนี้ ท่านส่งคนสะกดรอยตามข้าด้วยหรือ ขณะที่ในใจประวัติลนลาน เวลานี้จะปล่อยให้หลิวเจ้ดูออกว่านางกำลังเตรียมตัวหนีไม่ได้เด็ดขาด หลิวเจ้พูดกลั้วหัวเราะ เดิมทีข้าเพียงแต่นึกอยากรู้เท่านั้น ว่ายาโถที่สามารถสอนทำซูชาย ฉันเลิศให้แก่พ่อครัวของหลี่ชินหวัง ทั้งยังถูกเขาเรียกไม่ขาดปากว่าเป็นยอดมณี ยังมีความลับได้อีกบ้าง เผลอหน่อยเดียวก็จับตาดูจนติดเป็นนิสัยเสียแล้ว เฝ้าดูเจ้ากับจือหลี นัดพบกันที่ท้ายคฤหาสน์ทุกวัน สนุกมากเทียวละ ขืนถูกเขาส่งคนมาจับตาดูอย่างนี้ต่อไป มีหวังหนีไม่ได้จริงๆแน่ อาหลัวมองหน้าหลิวเจ้ด้วยสายตาจริงจัง จงใจพูดกระตุ้นว่า หากท่านยังส่งคนมาสะกดรอยตามข้าอีก ถึงตายข้าก็ไม่มีทางแต่งงานกับท่าน ข้าเกลียดการทำอะไรก็มีคนคอยจับตาดูนักละ นี่เป็นการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น ข้าจะดูถูกท่าน หลิวเจ้เก็บท่าทีล้อเล่นไม่จริงจัง มองหน้าอาหลัวอย่างเคร่งขรึม ตกลง ข้าจะไม่ส่งคนไปจับตาดูเจ้า อาหลัว ข้าไม่ได้คิดจะจับตาดูเจ้าเลย ตอนแรกเพียงแต่นึกสนใจใคร่รู้ก็เท่านั้น ส่วนตอนนี้ไม่มีความจำเป็นแล้ว จากนั้นก็คลี่ยิ้ม เป็นใครก็ต้องรู้สึกไม่ดีทั้งนั้น อาหลัวระบายลมหายใจโล่งอก ข้าเชื่อท่าน อย่าทำให้ข้าผิดหวังละ หลิวเจ้กระโดดลงจากหลังม้า แล้วส่งมือให้เด็กสาว ลงมาเถิด ไปนั่งที่ริมลำธารกันสักครู่ อาหลัวกำลังลงจากหลังม้า หลิวเจ้พันขมวดคิ้ว เปลี่ยนใจกระทันหัน อย่าเลยดีกว่า ใกล้จะเที่ยงแล้ว แดดแรงนัก เจ้ากลับบ้านไปก่อนเถิด อาหลัวไม่ทราบต้นสายปลายเหตุ จึงมองดูเขาอย่างฉงน หลิวเจ้พูดเสียงเครียด รีบไปซะ พร้อมกับฟาดฝ่ามือใส่บั้นท้ายม้าโดยแรง ม้าแผะลองก้อง แล้ววิ่งไปข้างหน้า เพิ่งจะวิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าว สองขาหน้าก็อ่อนพับ ล้มไปข้างหน้า อาหลัวกรีดร้องตกใจ ร่วงตกลงจากหลังม้า นางหลับตาแน่นคิดในใจ ตายแน่ๆ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ